สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวรถของทางร้านนะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Super Sport นะครับ Ducati เก้าห้าเก้า Panigale นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสี Limited นะครับ เป็นตัว Corse นะครับ น่าจะอ่านว่า Corse หรือไม่ก็คอเนี่ยครับ อ่าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ผมอ่านว่า Corse แล้วกัน โอเค เดี๋ยวมาชมรอบๆคันก่อนนะครับ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าสีนี้มีแค่สิบคันในประเทศไทยนะครับ เป็นสี limited นะครับ ต่างจากตัวเดิมๆก็คือสี นะครับ เป็นสีของโรงงานนะครับ สีเดิมโรงงาน ไม่ได้ทำมานะครับ ออกจากศูนย์มาเลย คันนี้เจ้าของเดิมซื้อมาจอดโชว์นะครับ ให้ดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์เพียง หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด โลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ยินดีพาไปเช็คด้วยกันที่ศูนย์ได้เลยนะครับ เป็นรถโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ รถสวยมาก สวยจริงๆ สวยจนอยากเก็บไว้ใช้เองเลยนะครับ เป็นตัว เก้าห้าเก้า นะครับ เก้าร้อย กว่า ซีซี นะครับ body จะใหญ่กว่าตัว แปดเก้า แปดเก้าเก้า นิดหน่อยนะครับ จะสวยกว่า จะดูล่ำกว่านะครับ ให้ดูยางก่อนนะครับ ยางยังใหม่เลยนะครับ เจ้าของเดิมเขาได้เปลี่ยนท่อมานะครับ เป็นท่อ Excalibur นะครับ เสียงเล้าๆเลยนะครับ ลั่นๆเลย ตอนนั้นก็เดิมๆทั้งคันนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรเยอะ เพราะของแต่งที่ให้เดิมที่ให้มาจากโรงงานเดิมๆก็เยอะอยู่แล้วนะครับ มีอิตาลีครับโลโก้เงินนะครับ โช้คหน้าโชว่านะครับ ปั๊มล่าง Brembo นะครับ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ โอเคนะครับ สนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีให้บริการหมดนะครับผม มีหลายรุ่นหลายซีซีให้เลือกนะครับ จะซื้ออย่างเดียวหรือจะแลกเทิร์นรับหมดนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ